สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะครับ นี่ครับ เข้าผ่านประตูอุทยานมาก็ จะเจอป้ายนี้เลยอ่างเก็บน้ำเขารวกนะครับ นี่ สามหลั่นเนี่ยอยู่จังหวัดสระบุรีนะครับ เราสามารถมาจากกรุงเทพได้ภายในเวลา1 ชม.ครึ่งถึง2 ชั่วโมงนะครับ ถือว่าเป็น ที่ที่ใกล้กรุงเทพมากที่หนึ่ง นะครับ นี่ครับหน้าตาของอ่างเก็บน้ำเขารวก เข้ามาแล้วก็เจออย่างนี้เลย นะครับ ตรง center นั่นคือขอบฝั่งนู้นก็จะเป็นที่ที่เขากางเต็นท์กันนะครับ นี่โอ้โห บรรยากาศอย่างดีนะครับ วันนี้ที่ผมมาเป็นปลายฝนนะครับ ผมตอนนี้ก็ต้นเดือนพฤศจิกายน นะครับ เป้าหมายของเราก็จะเดินไปชมน้ำตกกันนะครับ คือ ก็เก็บบรรยากาศมาให้ชม ถือเป็นที่ที่ คนนิยมมากนะครับ โดยเฉพาะ ศุกร์เสาร์นะครับ เลี่ยงได้ก็เลี่ยง นะครับ ถ้าจะมากางเต็นท์นะ มีบ้านพักด้วยนะครับ ถนนหนทางก็ค่อนข้างดีมาก นะครับผม เดี๋ยวผมก็ตอนนี้ผมจอดรถ แวะถ่ายรูปอ่างเก็บน้ำนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินเข้าไปต่อ แล้วเดี๋ยวผมไปถึงจุดอีกจุดหนึ่งผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเคครับ จากตะกี้นะครับ ขับมาประมาณ100 เมตรนะครับ แล้วก็ถึงจุดกลางเต็นท์นะครับ เราก็จะจอดรถกันริมถนนแบบนี้ได้ นะครับ วันนี้เป็นวันปกติก็จะดูเงียบสงบหน่อย ลานกลางเต็นท์ตรงนี้มีขึ้นชื่อมากนะครับ เขาเรียกสุสานสมอบก เพราะว่าพื้นข้างใต้ค่อนข้างแข็งนะครับ หมายถึงมีหินอะไรด้วย เดี๋ยวผมพาเดินชม ก่อนจะไปน้ำตกกันนะครับ น้ำตกก็ห่างจากนี้ไปอีกไม่ไกลนะครับ ไม่กี่ร้อยเมตร เดินไปก็ถึง แต่เดี๋ยวขับรถไปดีกว่า นะครับ ก็จะมีป้าย นะครับ นี่ แล้วก็จะมี ร้านค้าอุทยานตรงนี้ด้วย โอ้โห เขียวขจี จริงๆนะครับ ตรงนู้นเป็นห้องน้ำ อันนี้เป็น พื้นหญ้านะครับ หินเพียบ แต่ก็ปรับได้ค่อนข้างเรียบเลยทีเดียว นั่นก็เป็นห้องน้ำอีกจุดหนึ่ง อันนี้เป็นร้านค้านะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมวนไปอีกทีหนึ่ง ครับ ตรงฝั่งนู้นนะครับคือจุดที่ผม ถ่ายเข้ามาตอนแรกนะครับ นี่คนนี้อันนี้เพิ่งมา กำลังกางทาร์ปกันเลย อันนี้เป็นป้ายประชาสัมพันธ์นะครับ กิจกรรมในพื้นที่อุทยานในประเทศไทย น้ำตกลากไทร สามหลั่น ตรงนี้ก็จะเป็น ทะเลสาบมีทางน้ำต่อไปนะครับ ผมตัด จะได้เร็วๆนี่ครับเส้นทางอันนี้จริงๆก็เป็น สถานเส้นสำหรับจักรยานนะครับ ช่วงที่ไม่มีโควิดเนี่ยก็คนนิยม ออกกำลังกายที่นี่มากนะครับมากๆเลยล่ะ ตรงนั้นก็จะเป็น ทางน้ำ มีฐานให้เมื่อก่อนเป็นมีฐานให้กางเต็นท์นะ หลายฐานเลย อันนี้ไม่เห็นเลยฮะเหลืออันเดียว นะครับ นี่เป็นทางน้ำอย่างนี้นะครับ สวยเลยทีเดียว นะครับ นั้นก็ เป็นห้องน้ำอีกจุดหนึ่ง ใช่ห้องน้ำไหมหนอใช่แหละ ทางนี้ก็ยาวครับแล้วก็วนกลับมา วนออกไปทางถนนใหญ่ นะครับเป็นวงกลม วันนี้ผมไม่ได้มากางเต็นท์นะครับเพราะว่า ผมตั้งใจจะไปเช้าเย็นกลับถ้ามีเวลาค้างคืนผมก็มักจะไปที่ที่ ไกลกรุงเทพหน่อย นะครับผม เดี๋ยวผมจะ ถึงทางเข้าน้ำตกก่อนนะครับผมจะ เดินเข้าเลย นะครับขับคลายขับคาว่ามันเดินไม่นานนะผมเคยมาครั้งสองครั้งแล้ว นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราหยุดกันตรงนี้ จากลานกลางเต็นท์นะครับเราก็ขับตรงมาอีกหน่อยครับเราก็จะเจอ ทางไปน้ำตก สามหลั่นนะครับ ซึ่งจากจุดจอดรถก็ไปได้ไม่ไกลมาก แต่ต้องหาที่จอดก่อน ข้างหน้าเห็นว่ามันมีป้ายให้ ไม่ให้เข้าละ ต้องจอดตรงทางขวามือนี่ แล้วก็เดินไปอีกหน่อย นะครับ ป้ายเขียนว่าหยุด นะครับผมแล้วก็เดินไปอีกหน่อยเราก็จะเจอแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปจอดรถทางขวามือแล้วเดินไป ที่จอดรถที่นี่ดีนะครับพื้นก็ดี ถ้าถนนทางก็สมบูรณ์มาก ตะกี้เข้าห้องน้ำมาก็ใช้ได้เลย เดี๋ยวลงก่อนนะ ครับตอนนี้จาก ลานจอดรถเดินมาประมาณ50 เมตรแล้วผ่านอาคารที่ทำการมา เราก็จะเจอ นี่ครับ ฝ่ายอนุรักษ์ทรัพยากร มีที่จอดรถด้วยแต่ว่า เขายังไม่ให้เราเข้ามาตรงนี้ นั่นนะครับขวามือจะเป็นทาง เข้าน้ำตกสามหลั่นนะครับ นี่ครับป้ายน้ำตก เดินไปสั้นๆก็ถึง
ถ้าพรุ่งนี้เนี่ยมีคนพาได้ก็จะดีเลย ถ้าไม่ก็ ปล่อยให้
เดินไม่ไกลมากนะครับ นิดๆก็ถึงแล้ว พอเหงื่อตกสัก10 นาทีถึงไหม ตอนนี้ทางก็ชื้นๆนิดนึง เป็นหินนะครับเดินเมื่อๆนี่ นิ้วเปิด แต่ผมเคยมาแล้วนะครับแล้วก็รู้ว่าทางมันไม่ได้ โหดร้ายอะไรมากนะครับ ก็เลยใส่รองเท้าแตะมาชิวๆเผื่อเปียกด้วย แต่ช่วงนี้เขายังไม่ให้เล่นน้ำนะครับเพราะว่าเป็นช่วงโควิด เอาจริงก็ไม่น่าจะ เล่นได้อีกนานมากๆเลย ครั้งที่แล้วผมมาหน้าร้อนก็จะ แห้งๆแล้งๆครับ ตอนนี้ก็ผมมา ช่วงปลายฝนนะครับ ตามฤดูนะแต่ว่าฝนก็ยังตกอยู่ทุกวันนะ ตรงนี้เป็นป่าไผ่ก็มีน้ำอยู่แล้ว แต่ว่าสามหลั่นเนี่ยเป็น ช่วงหลังหลายปีมานี้เหมือนกับ เขาแห้งแล้งอ่ะปีหนึ่งเขามีน้ำน้อยมากนะเดือน2 เดือนนะ เนี่ยปีนี้ทั้งปีถ้าผมตามเพจอุทยานดูเหมือนจะ เพิ่งมีน้ำช่วงเดือนตุลานี่เองครับ แล้วโดยปกติแล้วไม่เกินธันวาประมาณธันวาก็แห้งแล้ว เดี๋ยวลองดูว่า ปีนี้จะยังไง ตอนนี้คือทางก็ มีน้ำทะลักล้นออกมาเลยนะ อากาศสดชื่นนะครับ ชึบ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  ก็ตามสไตล์ผมก็พาเดิน ตลอดถ้าเป็นภูเขาโหดๆหน่อยก็ต้องหยุดๆถ่ายๆ แต่อันนี้ก็ จะถึงแล้วมั้งนั่นหรือเปล่าไม่ใช่ ก็เลยอยากถ่ายยาวๆไป นะครับ นี่ต้องตามองดีๆ กลัวร่วง วันนี้ก็อากาศดีครับไม่ร้อนมากด้วย นั่นไงเจอแล้วน้ำตก มีคนไม่หนอมีอยู่แล้วล่ะ นะครับเนี่ยดูดิขนาดหน้าฝนนะตรงนี้น้ำยังแบบ พอดีพอดีอ่ะ นะครับ นี่ไม่ใช่น้ำตกสามหลั่นนะน้ำตกสามหลั่นอยู่ข้างหน้าเราครับ เอาละเดี๋ยวเราจะได้ ชมน้ำตกสามหลั่นด้วยกันนะครับ ผมเตรียมขาตั้งกล้องมาด้วยวันนี้เพื่อจะถ่ายน้ำตก วันนี้แสงไม่เยอะน่าจะ ถ่ายได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องใช้ ฟิลเตอร์อะไรนะครับ กี่นาที5 นาที4 นาทีครึ่งถึงแล้ว ก็มีนักท่องเที่ยวมากันนิดหน่อย นี่คือน้ำตกสามหลั่น เดี๋ยวงดภาพแป๊บหนึ่งนะครับจะได้ไม่รบกวนคนอื่น โอ้ เนี่ยขนาดหน้าฝนอยู่มีน้ำแค่เนี้ย ช้ำใจ นะครับ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งผมจะลองเดินขึ้นไปทางนี้ว่ามีอะไรบ้าง นะครับ เดี๋ยวผมลองมองย้อนกลับไป นะครับทางที่เราเดินมา เดี๋ยวผมลอง ถ่ายรูปก่อนแล้วผมจะลองเดินไปทางซ้ายมือให้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นมาละ จากบันไดตะกี้ แอบผิดหวังนิดหน่อยที่น้ำน้อย แต่ก็จริงๆก็ คิดไปด้วยก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ เพราะว่า มันก็เป็นอย่างนี้แหละ อ๋อ มันมีน้ำด้วยนี่เอง ครั้งก่อนที่มาไม่มีน้ำเลย ผมก็เลยไม่ได้เดินขึ้นมา ดูจากพื้นแล้วตรงนี้ถ้าฝนตก น้ำเยอะๆก็คงจะกินมาถึงนี่แหละครับ นี่ครับก็ยาวไปถึงนู่นเลย เดี๋ยวเราลองเดินไปดู อึ๊บ พอเห็นอย่างนี้แล้วน่าจะใส่รองเท้าผ้าใบมา พลาดพลาด เป็นความประมาท ข้ามไปได้ไหมเนี่ยอ๋อมีทางให้ข้ามอยู่ สดชื่นนะครับสดชื่น อึ๊บ ผมเนี่ยร่วงหลายที่แล้วไอ้ถ่ายคลิปไปด้วยแล้วก็ เดินไปด้วยเนี่ยโอ้ย เอาเจ็บเลย ว้าวตรงนี้สวยมากนะครับ ต้องเดินไปจนสุดตรงนู้น ขึ้นยังไงวะ น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้ว นี่นะครับ จริงๆก็ดูเหมือนว่ามีทางเดินเข้าไปอีกแต่ก็ไม่รู้ว่าไปโผล่อะไร นะครับ มีป้ายอะไรบอกก็ไม่มี เหมือนกับเดินทะลุไปเจอน้ำตกเรื่อยๆว่างั้นเลย นะครับ นะครับทางย้อนไปก็เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมลองเดินไปสำรวจให้อีกหน่อย ตะกี้ไม่น่าเอาเลนวางทิ้งไว้ ตรงหัวน้ำตกเลย คาดว่าเป็นทางไปน้ำตกอีกที่นึงแหละผม เห็นป้ายตรงลานกลางเต็นท์ตะกี้ นะครับว่ามันมีอยู่3น้ำตก แต่ดูแล้วเข้าไป ลึกหน่อยไม่รู้ว่าต้อง ยังไงนะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวผม พาเดินใหม่ดีกว่า ไม่รู้ว่าระยะทางเท่าไหร่ไม่ได้ดูเลย นะครับ แหม คิดถึงการเดินป่าขึ้นมาทันที นะครับผม วันนี้เราก็จะหยุดอยู่แค่ น้ำตกสามหลั่นนะครับ แล้วมีโอกาสหน้าผมก็จะ เข้าไปอีก นะครับผม จากนี้มัน ย้อนออกไปจากอุทยานเนี่ยจะมีวัดพระพุทธฉายนะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่เป็นสัก200-300ขั้นละมั้ง นะครับซึ่งก็วิวดีผมก็จะ เก็บตกให้อีกหน่อยนะครับหลังจากที่ เราออกจากที่น้ำตกนี้ไปนะครับ ใครอยากจะเที่ยวเนี่ยฝนตกต้องรีบมาด่วนๆนะครับที่นี่ไม่งั้นไม่เหลือน้ำให้ดูนะ ครับผมแต่โดยภาพรวมต่อให้น้ำตกไม่มีน้ำเนี่ย ตัวอุทยานที่ตรงจุดกลางเต็นท์มีทะเลสาบมันก็บรรยากาศดีมากๆทีเดียว คนที่เขาเป็นแคมเปอร์เขาก็จะนิยม มากันนะครับเพราะว่าด้วยระยะทาง ความสะดวกแล้วก็เหมาะกับคนกรุงเทพมากๆนะครับแล้วก็บรรยากาศดีด้วย โอเคครับไหนก็ผม ตัดจบตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะหาลอง โปรเซสรูปลงต่อจากในคลิปนะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันในพระพุทธฉายต่อด้วย นะครับ